ฮ่า เกิดอะไรขึ้น
Huzzah!
โอ้ ไม่เจอโซเจเบติ ด็อกเตอร์ ชาร์จเดี๋ยวนี้ อย่า ฉันตาบอดฉันแขนขาด ฉันไป ยุ่งจริง แม่เด็ก
Jawohl! I require
ไอ้โอ๊ย โอ้ โอ้เย่ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ <laughs> ด็อกเตอร์ ไปเดี๋ยวนี้ ฉันรู้สึกได้แถวนี้มี spy
That heavy is a spy.
เฮวี่เป็น spy
I never really was on your side.
นายนี่ไม่ใช่เลยจริงๆ
Back to work.
เป็นไงล่ะ
Nice work.
เจ๋งมาก
You suck.
ขอบใจ
Nine.
ไม่ เออ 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 คนไหนเป็น spy ปลอมตัวเป็นด็อกเตอร์ อ๋อ ฮู้ <laughs> อะไรอ่ะ โอ้ เม ฮะ
Ain't that a
มันแค่ตายเม เออ ฮะ ไม่ใช่แบบ เออ เม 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 เออ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ มันต้องเป็นใครสักคน เมวี่ไม่ชอบซะเลย
Wizard!
พ่อมด <laughs> เฮ้ย หยุด นี่ บอกมา
You win! No way
ไม่ได้การ TAME FORTRESS